สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดาว Channel เก้าเก้า อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะดาวจะมาบอกเล่าเรื่องราวนะคะว่า เออ มันมีเคสเคสหนึ่งที่เป็นเคสจริงนะคะ ที่ดาวรู้มานะคะ ก็คือเป็นเพื่อนของดาวนี่แหละค่ะ อพอเขามาอยู่เมืองนอกนะคะ ที่แรกเขาก็ มีแม่เขาแล้วก็มีพี่สาวนะคะ พอหลังจากที่เขาแต่งงานกับสามีนะคะ ที่เป็นอ่าเป็นฝรั่งนะคะ แต่ว่าประเทศอะไรเราไม่ขอบอกนะคะ เพื่อนดาวนะคะก็ได้ทำการ ตัดขาดนะคะ คนที่บ้านนะคะ คือแม่เขาแล้วก็พี่สาวเขาแล้วก็ญาติพี่น้องทางไทยหมดทุกคนนะคะ ตัดโดยการบล็อกเบอร์ โดยที่การแบบติดต่อทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ เป็น Facebook เป็นอะไรก็ตามนะคะ ตัดออกเลยนะคะ เพราะว่าเขาบอกกับดาวว่าที่ผ่านมาแม่เขากับพี่สาวเขามีแต่เอากับเขาอย่างเดียว หมายถึงว่า ไม่ว่าจะเป็นเงินทองข้าวของอะไรก็ตาม เขานะคะจะมีพ่อนะคะ แล้วพอพ่อเขาเสียชีวิตนะคะ เขาก็ได้ชีวิตแล้วทำประกันไว้ก็ได้เงินจำนวนหนึ่งนะคะ แต่ว่าแม่นะคะกับพี่สาวก็จะเป็นคนที่แบบไม่ว่าจะอะไรก็จะเอาแต่กับเขาอย่างเดียวนะคะ เงินก้อนนี้ เขาก็แบบว่าประมาณว่าเกิดแบบน้อยใจนะคะว่าชีวิตเขาเหมือนกับว่าทำอะไรก็ตามแม่เขาก็ไม่เคยเหมือนรักเขาอะค่ะ แล้วเขาก็แบบ พอมาอยู่เมืองนอกนะคะ เขาก็เลยตัดแม่ ตัดพี่ ตัดทุกสิ่งทุกอย่าง ตัดทุกอย่างเลยแล้วก็ขายบ้านที่เมืองไทยนะคะ เขาจะมีบ้านหลังหนึ่งที่เขาซื้อไว้นะคะ แล้วขายนะคะ แล้วก็ สามีก็มาโปะบ้านให้ที่แบบ เหลือล้านกว่าบาท สามีก็โปะบ้านให้แล้วก็ย้ายไปอยู่ด้วยกันที่ต่างประเทศนะคะ แล้วเขาก็มีลูกใช้ชีวิตโดยที่แบบไม่สนใจคนทางบ้านนะคะ ถามว่าเคสนี้นะคะ เป็นเคสที่คนอาจจะมองว่าเออเป็นอะไรที่แบบใจร้ายหรือเปล่าทำไมถึงตัดแม่ตัด อ่าอะไรได้ บางคนนะคะเกิดมานะคะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์นะคะ เกิดมานะคะก็ต้องดิ้นรนด้วยตัวเอง อันนี้เคสของเพื่อนดาวอะค่ะ คนเนี้ย เขาจะเป็นอะไรที่ดิ้นรนอะไรก็ด้วยตัวเอง เขาก็จะมีแต่พ่อที่คอย support เขาเรื่องเงินเรื่องทอง พอเขาหมดพ่อไปเขาก็ไม่มีใคร เหมือนแม่เขาก็แต่งงานมีครอบครัวใหม่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วพี่สาวเขาก็เหมือนกันนะคะ เอาแต่กับเขาทุกอย่างยืมทุกอย่างทุกสิ่ง แล้วก็ไม่เคยให้คืนเขานะคะ แล้วก็เขาก็ชีวิตน่าสงสารนะคะ อันนี้ดาวเห็นมากับตากับตัวเองเลยว่าบางคนก็ไม่ใช่ว่าใจร้ายที่ทิ้งครอบครัวที่ต้องตัดทางครอบครัวที่เมืองไทยนะคะ เพราะว่าเหมือนเขาอยู่ตัวคนเดียวมาตลอด ถามว่า เคสนี้เป็นเคสที่ดาวรู้สึก เขาก็ตอนนี้เขาก็เลี้ยงดูครอบครัวของเขาที่ต่างประเทศนะคะ แล้วเขาก็มีชีวิตที่ดีนะคะ แล้วก็มีลูกมีครอบครัวที่มีความสุข แล้วเขาก็ไม่ได้ติดต่อกับคนที่เมืองไทยญาติพี่น้องพ่อแม่อะไรทั้งสิ้นนะคะ เขาก็ตัดไปตั้งแต่วันนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเคสที่เล่าสู่กันฟังนะคะว่ามันมีจริงๆเคสแบบนี้นะคะ ใครที่มีเคสประสบการณ์แบบนี้ก็มาเล่าให้ฟังได้นะคะ เดี๋ยวดาวจะ ต่างๆที่ดาวรู้มานะคะ เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนที่ยังไม่รู้ที่เดินทางสายฝอหรือกำลังศึกษาที่จะเข้ามาทางนี้หรืออะไรก็ตามนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ดาว เพื่อทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย